โอเค ตอนนี้กำลังเดินทางไปหาเจ้าบูมยาวนะครับ เจ้า SANY คันนะครับ SANY SY หนึ่งสามห้า C นะครับผมนะครับ รถ สองพัน ชั่วโมงนะครับ ซื้อเก่ามาครับผมนะครับ รถไม่ค่อยได้ใช้งานครับผมนะครับ เป็นรถของพี่ควรนะครับ เพื่อมาทดแทนเจ้าโคบสุ พี ซี ร้อยยี่สิบ รุ่นห้านะครับผมที่ขายไปแล้วครับผมนะครับ เดี๋ยวพาไปครับผม นี่เดินขึ้นจากบ่อครับ ทำสโลได้สวย ครับผมนู่นครับน้องคันนั้นครับ
ยืนนานมันเมื่อยแค่นั้นแหละ
มา
ไม่ร้อนอะไรพี่
ครับ ไป SANY ต่อครับผม โอ้โหครบครับมาวันนี้ครับผม มาวันนี้ครบหมดนะครับ ไปไปไป มาดู SANY ครับผมทีนี้ โอ้ ตามไปครับตามเท่าแก่ไปครับเนี่ยเท่าแก่ครับเองครับผม ตามเท่าแก่ไปครับผม โอ้โห เท่าแก่จัดเองนะครับ อ๋อลอกคลองครับนี่นี่นี่ ลอกคลอง คนลอกคลองครับผม ไปนู่นแล้วเดี๋ยวตามไปครับตามไป นะครับ ครบชุดครับวันนี้นะครับแมคโครทั้งหมดห้าคันนะครับผม จอดหนึ่งเอาไปซ่อมนะครับแคทสามสองศูนย์ ดีครับ จอดอยู่ ในส่วนที่ทำงานก็มีจะ มีอยู่สี่คัน มีเจ้า โคมัสุ อ่ารุ่นแปดครับ สองร้อยรุ่นแปดนะครับ เอ็ม ศูนย์ นะครับ เจ้าโกเบ เอส เค สองร้อย เจ้า SANY SY สองหนึ่งห้า ซี เอ ซี ซี เอ ซี อี ครับ Super เอ ซี อี นะครับ กับเจ้า SANY นะครับ SY หนึ่งสามห้า ซี ครับบูมยาว นะครับ ก็เป็นของเท่าแก่เองครับผมเอ้าไปดูฉากเด็ดครับเอาแล้วเอาแล้ว ช็อตเด็ด โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาเจอตัวเป็นแล้วครับผม มาแล้วครับผมนะครับ ไปแบบเทพครับผม ไปไหนไปไหน โอ้ตามกันไปครับครบชุดครับมาวันนี้พี่น้องเอ้ย เล็ก พริกขี้หนูนะถือว่า พอมาดูคันใหญ่พอมาดูคันเล็กกลายเป็นเล็กไปเลยครับพี่น้องมา โอ้ช็อตเด็ดข้ามคลองเมื่อกี้เนี่ยเอาเราก็ตามไป ขึ้นเขาลงเขา เพื่อให้พี่น้องได้ดูกันครับผมโอ้ ติดสติ๊กเกอร์ SANY ใส่แล้วพี่น้องเอ้ยนู่น มาคันนี้บูมคันนี้มันบูมคันนี้เป็นบูมโคสู่คันเก่านะครับ โคสู่ของพี่ควรคันเก่านะ อ๋อมาดูฝั่งนี้ดีกว่าครับ จัดหนักจัดเต็มครับผมกับทีมงานล้อเหล็กนะครับ จะไปฝั่งนู้นแล้วครับไปลอกเอา ลงแล้วครับลงแล้วลงแล้ว โอ้ โอ้ มาแล้วมาแล้วเอาเอา ช็อตเด็ดช็อตเด็ด จะขึ้นแล้วครับจะขึ้นแล้ว ก็ลอกนะครับน่าจะลอกคลองนะครับคันนี้นะครับสำหรับบูมยาว เอา ทำทางขึ้นก่อนนะครับพี่น้อง โอ้ มาดูมาดู โอ้ จะขึ้นให้ดูครับผมจะขึ้นให้ดูนะครับพี่ควรนะครับเท่าแก่นะครับจะขึ้นเองนะครับขับเองนะครับ ตอนนี้คนขับยังไม่มีครับผมรออยู่รออยู่นะครับ รออีกคันนะครับได้ข่าวว่าจะเอาอีกคันนะครับผม โอ้ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ยขึ้นแล้วก็บิดตัว ตามสไตล์ของคนขับโอ้โหเท่ครับเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ โอ้ สวยครับสวย โอ้ เหมือน ได้โชคเลยนะครับคันนี้กับ ซื้อมา หนึ่งจุดสี่ ล้านครับพี่น้องนะครับ หนึ่งจุดสี่ ล้านนะครับ สองพัน ชั่วโมงเนาะแกซื้อมาแล้วก็มาเปลี่ยนบูมเปลี่ยน เมื่อก่อนบูมสั้นนะครับมาเปลี่ยนบูมเป็นบูมยาวนะครับ ใช้งาน นะครับ โอ้โหใช้งานนะครับงานก็ ถือว่า เยอะนะครับสำหรับบูมยาวนะครับ ก็คือการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะนะครับ โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเคลียร์ริ่งแล้วครับ ต่อไปก็เคลียร์ริ่งบ่อนี้สงสัยเขาจะทำอีกนะครับก็อยู่ในฟาร์มนะครับผม โอ้ ฟัดเหวี่ยงกันพอสมควร อืม ดูครับฟังเสียงนะครับอืม โอ้ เสียงปั๊มเนี่ยร้องเอออ้าเลยนะครับ โอ้ เอาเอาเคลียร์ริ่งครับเคลียร์ริ่ง โอ้ สวยครับสวย โอ้ ทักทายแล้ว โอ้ เนี่ยนะผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยอยู่กับทีมงานแมคโครเนี่ย ก็แสนจะมีความสุขก็แบบนี้แหละครับพี่น้องนะครับได้มาถ่ายแมคโครให้พี่น้องได้ชมกันเนาะ ฝากไว้ด้วยเด้อ ต้าแมคโครเมืองนะครับนะครับทีมงานล้อเหล็กนะครับสุราษฎร์ธานีเนาะ นาอองแท็กเตอร์นะครับโอ้โห เครือข่ายครับเครือข่าย ขอบคุณนาอองนะครับที่พามาชมนะครับ พามาถ่ายวิดีโอเนาะโอ้ตอนนี้ก็ดูพี่ควรนะครับ เคลียร์ริ่งนะอ่า ยังปิครับยังปิ โอ้ ไปแล้วไปแล้วเนี่ยเคลียร์ริ่งอยู่นะครับอันนี้ก็จะลอกคลองเหมือนกันนะครับ รถห้าคันเนาะ โอ้ บูมยาวสาวได้สาวยาวสาวได้สาวเอาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เสียงเครื่องเสียงอะไรยังใหม่หมดนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าไอ้รถคันนี้ สีรุ่นนี้ของ SANY รุ่นแรกๆนะครับที่ออกมามันจะสีไม่ค่อยดีนะครับ จะเป็นกับทุกคันนะครับของรุ่นแรกของ SANY ที่ออกมานะครับเนี่ย สีนะครับเป็นเหมือนกันหมดนะครับ แต่ภายในภายอะไรใหม่หมดครับ ยกเว้นสีนะครับยังไม่ค่อยใหม่นะครับเป็นสีรุ่นเดียวกันหมดครับทั้งสองร้อยทั้งร้อยสามนะครับ เหมือนกันหมดนะที่ผมเห็นมาก็คือว่าสีมันจะเป็น ออกสีค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสีจะซีดนะครับซีดหมดเลยนะครับเนี่ย ดูจากภาพก็เห็นชัดแล้วว่าสีรุ่นแรกๆจะรถ SANY สีจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนเครื่องส่วนอะไรก็โอ้ ก็โอเคครับนะครับ ก็ชมการทำงานของเจ้า อ่า SANY SY หนึ่งสามห้า C กันต่อครับผมนะครับจากไอ้หนุ่มเมืองจีนครับไอ้หนุ่มเล็กนะไอ้หนุ่มเล็กเนี่ย นี่ เนิบไปเรื่อยครับเนี่ยคือข้อได้เปรียบครับของบูมยาวนะ ในการลอกคลองลอกอะไรนะครับบูมยาวๆเนี่ยนะครับ บูมสั้นหมดสิทธิ์นะครับเล็กๆนะครับทำได้สบายๆนะครับ บูมยาวสำหรับลอกคลองก็จุดเด่นของเขานะครับนี่แหละงานลอกคลองนี่แหละฮะ อืม โอ้ สวย ก็เป็นพี่ครัวนะครับที่ขับเองนะครับก็คือเท่าแก่นะครับขับเองนะครับ โอ้ สวยหาที่ติไม่ได้เลย นะครับ โอ้ สวยสุดนะเรียกว่าสวยสุด เสียงก็เหมือนกันกับคันคันใหญ่แล้วครับเสียงคล้ายกันเป๊ะเลย นะครับ แต่ว่าในส่วนของที่ได้ยินคือเสียงปั๊มนะครับเนี่ยมันจะ นี่ ลอกแล้วลอกแล้วเนี่ยใกล้เลิกงานแล้วครับตอนนี้ก็เวลา สี่โมงสี่หกนาทีเนาะ ห้าโมงก็เลิกงานกันแล้วนะครับก็ทำกันต่อครับ ชีวิตนะครับชีวิตสู้กันไปพี่น้องเลยนะครับ ก็ มาถ่ายพี่น้องได้ชมกันนะครับ ความรู้ความอ่าที่ว่าเข้าใจรถไม่มีเท่าไหร่ครับพี่น้องแต่อาศัยว่าชอบนะครับมาถ่ายพี่น้องได้ชมกันนะครับ ชมการทำงานของเขานะครับ อืม เผื่อพี่น้องสนใจนะครับ ของแต่ละรุ่นนะ นี่ นี่ อืมสวย สวยคึกเลย โอ้ย โอ้ปึ๊บ โอ้ อืมนี่ครับก็เก็บงานลอกคลองไปเรื่อยฮะเนี่ยครับนี่เคลียร์ริ่งเคลียร์ริ่งนะ เคลียร์ริ่งนะครับ มุงกีเล็กๆแขนยาวๆ นี่ น้ำมันเป็นถังนะครับค่าจ้างนะครับ น้ำมันถังนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับกับทีมงานล้อเหล็กนะครับ นะครับก็น้องเล็กสุดครับในค่ายนะครับ ในทีมนะในทีมล้อเหล็กนะครับในงานนี้นะครับก็น้องเล็กสุดนะครับ ก็จอ SANY SY หนึ่งสามห้า C เนาะนะครับส่วนทรงวงเอวก็สวยนะครับเนี่ยเนื้อรถใหม่เนาะ เหมือนถูกหวยเลยครับล้านสี่นะครับ สองพันชั่วโมงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับกับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ กับทีมงานล้อเหล็กนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับต้าเม็คโครสะเมิง Excavator นะครับผมนะครับ จะนำเสนอผลงานนะครับรถขุดนะครับของทีมงานนะครับให้ ท่านได้ชมกันนะครับ ผม ฝากไว้ด้วยครับ ผมเป็นแรงบันดาลใจนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ งานหน้าครับ